โอเค เอาล่ะทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ น่าจะเคยเล่น Roblox กันมาบ้าง หรือถ้าไม่เคยก็ไม่เป็นไร <laughs> งั้นขออธิบายก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Dev คืออะไร แค่คนบางคนที่ไม่รู้อะนะ Dev ย่อมาจาก Developer หรือผู้สร้าง map นั่นเอง โดย map ที่พวกเขาสร้างก็จะเอามาลงในแพลตฟอร์มอย่าง Roblox ได้ให้ทุกคนได้เล่นกัน อย่างเช่นพวก Grow a Garden หรือ Steal a Brainrot แต่นั่นไม่ใช่เจ้าของไทย เราเลยจะไม่ได้พูดกันในวันนี้ แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือ ห้า อันดับ dev ในไทยที่ประสบความสำเร็จจากการสร้าง map ใน Roblox นั่นเองตบมือ โดยผมจะไม่ได้วัดว่าเออ map ของคนนี้เล่นเยอะกว่า map ของคนนี้ คนนี้เลยดังกว่า คนนี้เลยเก่งกว่า หรือประสบความสำเร็จกว่า แต่วัดจากความรู้สึกของผมเอง และวัดจากประสบการณ์ของ dev ท่านนั้นๆในความคิดของผมนะ ที่เขาเคยร่วมงานกับ map ที่ดังหรือ map ที่มีคนเล่นเยอะแค่นั้นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากในความคิดของผมคนเดียวเท่านั้น ย้ำว่าแค่ผมคนเดียวเท่านั้น เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าห้าอันดับของเพื่อนๆมีใครบ้างและจะเหมือนกับผมไหมงดดราม่านะครับทุกคนงดดราม่าเอาล่ะเรามาเริ่มกัน อันดับที่ห้าคุณตังเจ้าของ map ชื่อดังอย่าง map จุดพักใจที่ตอนนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในประเทศเรา ที่ถ้าใครเล่น TikTok ต้องเคยเลื่อนผ่านเจอ creator ทำคลิปแนวปั่นๆหรือเจอเหตุการณ์ฟรีไมค์กันอย่างแน่นอน ที่ถ้าพูดถึง map นี้แทบจะไม่มีคนไม่รู้จักเลย ด้วยวีรกรรมและชื่อเสียงของ map ที่มีทั้งดีและไม่ดี ซึ่งเราจะไม่เอามาพูดกันในวันนี้นะเพื่อนๆ ผมขอไม่เจาะลึกแล้วกัน เราจัดให้คุณตังอยู่อันดับที่ห้า ต่อไป อันดับที่สี่พี่เบคบอยหรือชื่อช่องใหม่เขาไดน็อกไลท์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าไดน็อกหรือไดโน ปกติอะผมอ่านว่าไดโนเอ็กเว้ยไดโนเอ็กไลท์ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันถูกไหม ถ้าใครรู้ก็ลองบอกกันมาหน่อยนะ ผมผมไม่รู้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยครับทุกคน บุคคลขวัญใจชาวไทยทั้งหลายที่ถ้าพูดถึง map แนววันพีซต้องไม่มีใครไม่รู้จักเขาแน่นอนอย่าง map King Legacy map ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า และยังคงเปิดให้เล่นกันจนถึงทุกวันนี้ เป็นเวลากว่า หก ปีด้วยกัน ที่มีคนเห็นไปมากถึง สามจุดแปด ล้านคน เป็นยังไงล่ะใครที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พี่ด้วยนะครับทุกคน นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยที่เอาพี่เขามาอยู่อันดับที่สี่เนี่ย เริ่มรู้สึกผิดแล้วว่ะแต่ผมรักพี่เบคบอยนะครับอย่าดราม่านะครับผมรักพี่เบคบอยครับ เอาล่ะต่อไปอันดับที่สามซาโตเปียนเขาคืออีกหนึ่งคนไทยที่ได้สร้าง map หลาย map ขึ้นมาที่ดังและมีชื่อเสียงไปถึงฝั่งยุโรปอย่างเช่น map Lifting Simulator map แนวพัฒนาตัวเองตามเทรนด์สมัยใหม่ในการพัฒนาตัวเองยกเหล็กกินเว ที่มีคนเห็นไปมากถึง ห้าร้อยหกสิบแปด ล้านคน และยังมี No Limit Lifting Simulator เอ่อ เอส พี ที Classic และอื่นอีกมากมาย ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาเป็นคนไทย แต่เพิ่งมารู้เนี่ยเพราะว่ามีคนมาบอกผมเหมือนกัน ผมเคยเล่น map เขาอยู่นะ แต่ตอนแรกผมไม่รู้ โอเคนะครับทุกคน ใครที่เคยเล่น map พี่เขาก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ จัดไป ต่อไปอันดับที่ส สอง เด็กชายเฟส เจ้าของ map ชื่อดังณปัจจุบันอย่าง map Country Zombie map แนวแอคชั่น อาร์ พี จี ฆ่าซอมบี้มันๆแอนิเมชันเท่ๆภาพสวยมากบอกเลยครับพี่ๆ ที่ช่วง peak ๆเนี่ยมีคนเล่นพร้อมกันมากกว่า สองแสน คน oh my god ทุกคน มันเยอะมากนะ สองแสน คนอ่ะ แล้วยังไม่พอแค่นั้น เขายังมีส่วนร่วมในการพัฒนา map ดังเหล่านี้อีกด้วยอย่าง map Basketball Zero map แนวบาสเกตบอลชื่อดังที่ถ้าใครเคยเล่นก็อาจจะได้เคยเห็นอวตารพี่เขาใน map กันมาบ้างแล้ว ที่มันเป็น Easter egg อะนะใน map ที่ถ้าคุณเดินไปตรงนี้คุณก็จะเจอพี่เขานี่ ที่มีคนเล่นหลายหมื่นคนต่อวัน ตามด้วย เอ็ม เอ็ม เอ Legend Duel Warrior และอื่นอีกมากมาย เป็นยังไงกันบ้างเหรอทุกคน เราเดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่ด้วย พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ จัดไปอันดับที่หนึ่ง Boss Studio หรือคุณบอส เจ้าของ map ดังอย่าง Anime Ranger map แนว Tower Defense ที่จะแตกต่างไปจาก map Tower Defense ปกติ ใครที่อยากรู้ว่าแปลกต่างกว่า แล้วแปลกยังไง ลองเข้าไปเล่นกันดูเด้อ แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้เหมือน map Tower Defense ทั่วไป และเป็นอีก map หนึ่งที่เคยทำสถิติมีคนเล่นพร้อมกันมากสุดถึง หนึ่งแสน คน และยังเป็นเจ้าของ map Anime Last Stand ที่มีคนเห็นไปมากกว่า เก้าร้อย คน a s u r l a t Anime Fighter และอื่นอีกมากมายแบบเยอะมากทุกคน ผมบอกว่าเยอะมากเลยนะ คนนี้คือแบบ คือเขาน่าจะเป็นองค์กรที่ใหญ่แล้วก็แบบพร้อมไปด้วยบุคคลที่แบบมีประสิทธิภาพและประสบการณ์อ่ะ ผมว่านะ ซึ่งผมเดาอะนะ ผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นแบบนั้นจริงไหมนะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนดูจบแล้ว แล้วห้าอันดับของเพื่อนๆมีใครกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อยเด้อใต้คลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ